สวัสดีครับ พบกับร้าน D Computer นะครับ คลิปนี้จะเป็นเทคนิคการซ่อมปรินเตอร์ด้วยตัวเองนะครับปรินเตอร์ของ Epson นะครับ เมื่อใช้งานไปสักพักนะครับ ประมาณ ห้าถึงหกพัน แผ่นนะครับ ไฟจะกระพริบสีแดงนะครับ ฟ้องว่าผ้าซับหมึก ผ้าซับหมึกเต็มโอ้โทษทีครับ ผ้าซับหมึกนะครับ เป็น ink pad ที่อยู่ข้างในนะครับ จะเป็นผ้าซับหมึกคล้ายๆอ่า ทิชชู่หรือผ้าอนามัยประมาณนั้นนะครับ ซับหมึกไม่ให้น้ำหมึกหยดออกมานะครับ แต่ระบบนั้นอาจจะไม่รู้หรอกว่าเต็มจริงหรือเปล่า แต่ว่ามันจะใช้วิธีการนับแผ่นนะครับ ดึงแผ่นได้กี่แผ่นมันก็พอครบตามจำนวนที่ตั้งไว้มันก็จะบอกว่า ซับหมึกเต็มนะครับ บางคนอาจจะล้นออกมาข้างนอกเลยนะครับ วิธีแก้นะครับ ถ้าไฟตรงนี้กระพริบนะครับ วิธีแก้ให้เราไปดาวน์โหลดโปรแกรมนี้มาครับผม โปรแกรมแก้ซับหมึกหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ให้เปิดขึ้นมา ก็จะเจอหน้าตาลักษณะนี้ครับ เปิดหน้าตาลักษณะนี้ให้เราเลือกว่าช่องนี้ ปรินเตอร์ของเราต่อสายอยู่ที่ ยู เอส บี ช่องไหนนะครับ เราเลือกไปเลยครับ ตัวนี้เป็น แอล สี่ศูนย์ห้า Series ครับ ยู เอส บี หนึ่ง เราเลือกเข้าไปเลยครับ จากนั้นกดโอเค เมื่อกดโอเคแล้วให้เลือก ตรงนี้นะครับ ให้เลือกฝั่งขวามือตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย Adjustment Mode ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เลื่อนมาหาคำว่า Waste ink pad counter นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นกดคำว่าโอเคเข้าไป เมื่อกดโอเคได้แล้วให้เราติ๊กดูตรงนี้นะครับ main main page counter นะครับ หรือเราจะเช็คก่อนว่าตอนนี้เคาน์เตอร์ของเรา นับไปได้ที่เท่าไหร่นะครับจำนวนสูงสุดตั้งไว้ที่ หกพันสองร้อย หกพันสองร้อยเจ็ด นะครับ ตอนนี้นับไปแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ เราสามารถกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ กด ตรงนี้นะครับ init in initialize เนี่ยครับ ภาษาอังกฤษผมก็ไม่คล่องเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าให้กดตรงนี้นะครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ เขาจะบอกให้ว่าให้ปิดเครื่องปรินเตอร์นะครับ แล้วก็เปิดใหม่แล้วกด finish เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับผม กลับไปดูรูปที่ผมถ่ายไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เห็นไหมครับ หกพันสองร้อยเจ็ด นะครับ เมื่อครบที่มันตั้งไว้กำหนดแล้วนะครับ มันจะบอกว่าผ้าซับหมึกเต็มนะครับ ไม่สามารถปริ้นได้นะครับ พอเรารีเซ็ตแล้วนะครับ ค่าก็จะเหลือเท่านี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำงานได้ตามปกติต่อไปครับ